ท่อแท้คอท่อจะใหญ่กว่าท่อสำเนาทั่วไปนะครับ สวัสดีครับ BNS Speed เชียงใหม่ครับผม CF300L 2 คันนี้ก็เป็นรถใหม่ป้ายแดงทั้งสองนะครับ ลูกค้าจากชุมแพนะครับ มาเชียงใหม่มาซื้อรถที่เชียงใหม่นะครับ ก็ถือโอกาสมาใส่ของแต่งเต็มคันนะครับ แบบจบๆ ส่งกลับบ้านไปให้พร้อมขี่อย่างเดียวนะครับ จัดให้นะครับ คันแรกเบอร์ 522 นะครับ ก็งบแต่งประมาณไม่เกิน 60,000 บาทนะครับ ส่วนอีกคันนะครับเบอร์ 811 งบแต่งก็อยู่ประมาณ 7-8 หมื่นบาทนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะครับว่า หลักๆใส่อะไรไปบ้างทำอะไรไปบ้างนะครับ เป็น Dunlop MX53 นะครับ เบอร์ 110 118 นะครับนี่ เกือบชิดแล้วนะครับ Dunlop จะเป็นยางที่เบอร์ไซส์ใหญ่กว่า ปกติทั่วไปนะครับ เบอร์ 110 ใหญ่เต็มๆนะครับ หน้าก็จะเป็น 80 121 นะครับ Dunlop ก็จะมีอยู่ไซส์เดียวนะครับ สติกเกอร์รอบคันครับ ท่อจะเป็นท่อสำเนานะครับทรง Yoshi สองคันนี้ทำการ remap ทั้งสองคันนะครับ พักเท้า Zeta นะครับ ขาเบรกแต่ง กันแคร้งจะเป็นกันแคร้งพลาสติกนะครับ Enlite นะครับ ตอนนี้เราก็มี2แบรนด์ให้เลือกนะครับสำหรับกันแคร้งพลาสติก ก็จะมี Storm อีก แบรนด์หนึ่งนะครับ กาดคอท่อครับ เป็นคาร์บอนนะครับตัวนี้ กาดหม้อน้ำนะครับจะอยู่ด้านในนะครับกาดหม้อน้ำของ Super Zero จะเป็นสแตนเลสนะครับ นี่ ด้านบนนะครับก็จะเป็น การ์ดแฮนด์ Zeta นะครับ ขาจับ แผงคอเป็น Zeta แท้เหมือนกัน แฮนด์ก็เป็น Renthal 997 นะครับ ยอดนิยมใส่เยอะที่สุด ตุ๊กตาก็เป็น Zeta สปริงโช้คหน้าเป็น Öhlins นะครับทั้งสองคัน ตอนนี้เป็นโช้คหลังเดิมอยู่นะครับ โอเคครับผม โซ่สเตอร์นะครับ โซ่เป็นโซ่ RK นะครับแบบมีข้อต่อแบบ clip lock ราคาเส้นละ 3,000 กว่าบาทนะครับ เนี่ย บังสเตอร์ตัวนี้เป็น Zeta งานแท้นะครับ ประคองโซ่ก็ Zeta งานแท้นะครับ ประคองโซ่ตัวนี้ของ Zeta สามารถ CF 300L สามารถใส่ได้ถึง 48 ฟันนะครับ แต่ถ้าเป็น 250 เนี่ยจะถึงประมาณ 45 ฟันนะครับ เพราะ arm ฝั่งนี้จะไม่เหมือนกันนะครับสเตอร์หลังจะใส่เป็นเบอร์ 45 ฟันนะครับ เนี่ย มือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับ เหมือนกันทั้งสองคันนะครับอะไหล่ของแต่ง การ์ดดิสหน้าเป็น Acerbis แท้นะครับ งานแท้นะครับพลาสติกจะดีนะครับ ของแต่งเหมือนกันทั้งสองคันนะครับ ส่วนคันนี้ก็ใส่สปริงโช้คหน้านะครับ แต่ฝาโช้คจะเป็นของ Zeta สปริงโช้คหน้าซื้อแค่ชุดเดียวนะครับ สามารถแบ่งกันใส่ได้นะครับสองคันนี้ก็อยู่ที่น้ำหนักของลูกค้านะครับ น้ำหนักน้อยกว่า 80 1 คนนะครับ แล้วก็น้ำหนักมากกว่า 80 อีก 1 คนนะครับโช้คหลังเราจะใส่ Öhlins นะครับ แต่ว่าพอดีตอนนี้ของหมดนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ใส่ทั้งสองคันนะฮะคันนี้แพงกว่านะครับ เพราะว่าใส่ท่อแต่งเป็นท่อแท้ Yoshi นะครับ ตัวนี้เป็นงานสำเนานะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อแท้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทั้งสองท่านด้วยนะครับ จัดให้สวยๆแล้วนะครับผม